สวัสดีค่ะ อยากจะพามาดูต้นไม้นะคะที่ปลูกปลูกไว้ค่ะ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าเขาเขียวงามมากเลยค่ะ ตอนที่ได้มาน้องเขาให้มาก็จะเป็นต้นเล็กๆ แล้วก็มีไหลแบบนี้นะคะ มีไหล มีไหลยื่นมาสองข้าง กิ่งนี้ยังเล็กๆ กิ่งนี้โตแล้วก็เลย เนี่ยค่ะ ใช้วิธีให้ไหลเขาลงไปจิ้มไว้ในดินค่ะ แล้วก็เนี่ย จิ้มอยู่ในดิน แล้วก็เราก็ปล่อยให้เขาติดรากติดอะไร ตอนนี้เขาโต โตมากแล้วค่ะ ก็เลยจะมาตัดแยกจากกันเนาะ เนี่ย ได้สองกระถางค่ะ งามมากเลยค่ะ โตไปพร้อมๆกันเลย ในขณะที่ต้นเนี้ย ตอนเป็นไหลก็เล็กๆค่ะ เล็ก เล็กกว่าไหลนี้เยอะเลย แต่เลี้ยงมาสัก สามสี่เดือนเขาก็โต แทบจะทันกันเลยค่ะ จำไม่ได้ว่าชื่อต้นอะไรคะ น้องที่ให้มาเขาบอกว่าน่าจะเป็นต้นอะไรนะ เศรษฐีเรือนในมั้ง ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ดูแล้วเส้นเขายังไม่ชัดเท่าไหร่อ่ะ มันเขียวมากเลย ก็เลยไม่รู้ว่าชื่ออะไร แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งเล็กๆเนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็แยกจากไหลเหมือนกัน แต่ว่าต้นนี้โตไม่เท่าต้นนี้เนาะ มาพร้อมกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าต่างกันที่ไหน อาจจะที่กระถาง เพราะว่าอันนี้เป็นกระถางดินค่ะ เขาอาจจะอุณหภูมิไม่ร้อนดีกว่า อันนี้กระถางพลาสติก ก็เลยทำให้ดูเหมือนโตต่างกันนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหากระถางดินมาใส่ แต่ต้นแม่ก็สวยนะ ต้นแม่ก็กระถางพลาสติกเหมือนกัน เลี้ยงไปอีกหน่อยก็คงโตค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ ตัดแยก นี่ ได้แล้วนี่ค่ะ ได้แล้ว อ๋อ ต้นนี้จะต่างกันตรงที่เรามีน้ำเลี้ยงไว้ข้างล่างแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะมีผลว่าเขาเลี้ยงดีไม่ไม่ขาดน้ำนะคะ เขาอาจจะชอบแบบนี้ เดี๋ยวต้นนี้ก็จะหาจานรองมาวางเนาะ เขาจะได้เติบโต ส่วนไหลนี้ เดี๋ยวเราจัดการหากระถางเล็กๆมาแบ่งตรงนี้เนาะ ได้แล้วค่ะ หา กระถางมารองแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชามใบเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้ว ชามกินข้าวนี่แหละ เอามารองไว้เนาะ ให้เขาได้มีความชื้นข้างล่าง คอยดูซิจะเติบโตทันพี่ไหม พี่ต้นนี้โตไปเยอะแล้ว ส่วนไหลนี้ เดี๋ยวเราหากระถางดินมา จิ้มกันเนาะ ได้แล้วค่ะ กระถางดิน เดี๋ยวเราเอามาจิ้มกัน ตรงนี้เขาเกะกะก็ตัดออก จัดวาง ให้เข้าที่นะคะ ดินรดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็มาจิ้มจะได้ไม่ต้องรดอีกรอบนึง นี่ค่ะ จิ้มลงไปแล้วก็ให้เขาอยู่ แค่ รากแตะถึงพื้นก็ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย แค่นี้เอง ให้เขาได้ถึงดินเขาก็เดี๋ยวก็จะมี รากงอกออกมา จากที่หาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ ต้นนี้ที่มีใบเขียวทั้งต้น ใบเขียวตลอดแบบนี้นะคะ ไม่มีเส้นขาว เขาบอกว่าเป็น เป็นอย่างเดียวกับเศรษฐีเรือนในค่ะ แต่ว่าเป็นการ ที่สีแตกต่างกัน บางคนจะเรียกว่าเศรษฐีเรือนกลาง บางคนจะเรียกเศรษฐีเรือนเขียวนะคะ ก็เรียกได้หลายอย่างนะคะ แต่สรุปว่าเป็น พืช ชนิดเดียวกัน เศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนกลาง เศรษฐีเรือนเขียว นะคะ